หัว บ่ใจ้ว่าเปิ้นบ่ดีนะ ว่าอั้น แต่มันยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ไม่ถูกใจ ก็เหลือแต่พระครูประยุทธ์ ก็จะฟัง คือแต่เขาบ่เผยแพร่นะ ขออนุญาตเผยแพร่ เดี๋ยวผมจะนำความ แต่เขาจะพูดทั่วเนาะ เรื่องของสงฆ์กับเนี่ยเป็นเรื่องของเขา เปิ้นมาฟังบ่ได้ เดี๋ยวกูได้ พอหลวงปู่นี่เป็นคนเสนอหลวงปู่ครับเนาะ เพิ่มละ ก็คือเอาสองรูปเนี่ย พอเปิ้นตั้งครูสุเมธมาแล้ว พอฟังแล้ว ยังว่าอยู่เนาะ แต่ก็แล้วแต่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดจะพิจารณา แต่ถ้ามาถามศรัทธาวัดโพเนี่ย ห้าหมู่บ้านเนี่ย ใผอยากได้พระครูประยุทธ์มาเป๋นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ ยกมือขึ้นครับ โอเค
ครับ ในนามตัวแทนของคณะศรัทธาวัดโพธารามนะครับ ก็อยากจะหื้อก๋านดำเนินก๋านหื้อมันเป๋นไปต๋ามตั๋วบทกฎหมาย ฮักษากฎหมายของคณะสงฆ์เอาไว้ และอีกอย่างนึ่งก็ฮักษาน้ำใจ๋ของคณะศรัทธาวัดโพธารามไว้ตวย โดยเอาหลักของประชามติของคณะศรัทธาวัดโพธารามเป๋นเก๋ณฑ์ในความต้องก๋านตี้จะหื้อผู้นำ โดยเฉพาะเจ้าอาวาส หื้อมันถูกทางกฎหมาย และก็ถูกทางใจ๋ของคณะศรัทธาวัดโพธาราม วันนี้ก็ได้มีท่านนายอำเภอพร้อมกับหัวหน้าส่วน เปิ้นหื้อมาเป๋นตั๋วก๋างในก๋านชี้แจงในวันนี้ครับ ก็ถือว่าวันนี้ก๋านตัดสินใจ๋ทุกอย่างก็อยู่ตี้ท่านนายอำเภอจะไปชี้แจงกับคณะสงฆ์ แล้วก็ทางคณะศรัทธาก็ได้ยกมือต๋ามตี้เปิ้นได้ร้องขอตี้จะเลือกบุคคลคนใดคนนึ่งขึ้นมาเป๋นเจ้าอาวาสวัดวัดนี้นะ แล้วก็ส่วนตี้เปิ้นได้รับก๋านแต่งตั้งก็ยังดำรงตำแหน่งได้อยู่ แต่ก็อยู่ตี้ดุลพินิจของทางคณะสงฆ์ตี้จะดำเนินก๋านต่อไปครับ